อีกเรื่องหนึ่งที่พี่ซีโพสต์ว่าแบบเออกลัวคนจะเข้ามาแบบไม่นู่นนี่นั่นน้อยใจเข้ามาใกล้ชิดเราอะไรอย่างเงี้ยคือมา
อ่าใช่
เกิดอาการยังไงพี่ซี
ใช่ครับผมมีหลายเรื่องมากเลยเน้องดราม่า <laughs> ก็อย่างอย่างที่บอกไปครับไม่อยากไม่อยากทำให้ทุกคนอื่นเข้าใจผิดแล้วก็บางเรื่องมันเดือดร้อนถึงผู้อื่นเราก็ไม่อยากทำให้คนอื่นเดือดร้อน
<laughs> เออ อืม
บางทีเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วก็ทำผู้อื่นเดือดร้อนมันรู้สึกแบบไม่ดีในใจอ่ะเราก็อยากแบบว่าเออ
อืม
เทชั่นในส่วนนี้เราอยากออกมาพูดได้เราให้ทุกคนแบบ สบายใจเราไม่เข้าใจผิดด้วยอะไรเงี้ยครับผมใช่
อืม มันมีอาการยังไงพี่ซีเราโพสต์ไปน้อยใจหรืออะไรยังไงครับว่ากลัวคน
มีอาการยังไงฮะก็
จะมาใกล้อะไรนอยหรืออะไรไหมครับ
ถามว่านอยไหมมันมันนอยอยู่แล้วแต่เราก็พยายามเข้าใจว่าเราอยู่ในวงการนี้มานานพอสมควรเหมือนกันเราก็เรียนรู้กับมันครับผมเรียนรู้กับมันบางอย่างถ้ามันไม่ใช่เราก็ควรแบบ ออกมาพูดอะไรเงี้ยไม่งั้นคนอื่นก็จะเข้าใจผิดมากกว่านั้น
อืม
ใช่
แล้วนิวล่ะคะหาอยู่ข้างๆมีเขาเรียกว่าให้กำลังใจเฮียไงช่วงนี้เฮียเขาโดนหนัก
นุนิวก็ให้กำลังใจด้วย แฮชแท็กลูกกับกอด
จริง ๆ ก็ผมก็คุยกับเฮียคุยกับพี่อ๊อฟอยู่ตลอดเหมือนกันครับจริงๆก็รับรู้รับรู้ทั้งหมดแหละครับแล้วก็ให้กำลังใจยังไงอย่างที่ผมลงทวิตเลยครับว่าถ้าเจอเฮียแล้วจะกอดเผื่อทุกคนซึ่งก็
ๆอืม
หลังจากที่ไม่ได้เจอเฮียมาประมาณ สามสี่ วันหลังจากที่เฮียกลับบ้านก็พอเจอเฮียปุ๊บก็เข้าไปกอดเลย
อ่า กอดเลยฮะ
กอดแน่นๆเลยครับ
กอดยังไงกอดยังไง
กอดเลยกอดยังไงลูกกอดหน่อย
อุ๊ย <chuckles> ก็ไม่รู้เลย
กอดแล้ว
เขินเหมือนกันนะครับกอดตรง
เขาเขี่ยมาแล้วลูก
เขา
เขาเขี่ยมาแล้วเราต้องทำแล้วล่ะ
เขาชงมาแล้วลูกก็ต้องเสิร์ฟให้พี่หน่อยลูก
กอดได้กอด
ก็
กอดได้
ได้
กอดยังให้กำลังใจไ
เออให้กำลังใจ
ปกติก็
ง
ถ้าไม่กอดเฮียกอดได้ไหม
เอ
ฮะ
ไม่เขินไงกอดตรงนี้
อ
เออจริงๆจริงๆวัน
เอากอดอันไหนก็ได้เฮียเฮียเอาเอาโค้ด
อ่ะเฮียเขา
เหมือน
บังนิด
เปิดให้แล้ว
เหมือน
นึง
ตะกี้เออ
ไม่ได้มาออกงานนานแล้วรู้สึกเขินวันนี้ฮะ
เออ
ก็กอด
เนี่ยอ่ะสมมตินั่งแต่งหน้าอยู่หนูกอด
เฮียนั่งแตะข้างนั่งอยู่
เออ กอดสิครับลูกเอา
<chuckles> ก็แบบนี้ครับ
<laughs>
แต่ว่านานกว่านี้นิดนึงครับ
เออ
ใช่
เขิน
มี feel แบบว่าพอน้องกอดแล้วน้ำตาซึม
โหน้ำตาซึมไหมแต่รู้สึกดีใจฮะรู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ น้องเป็นห่วงเราอะแล้วก็มาเล่นแท็กด้วยแล้วมาแบบว่าเขาเรียกว่าช่วยกันแล้วก็คอย take care เงี้ยเพราะว่าหลังจากนั้นแต่งหน้าอยู่เราก็มีโอกาสแบบลุกเสร็จก็ไปกอดหนูต่ออีกรอบ
อ่
ใช่
อยาก
า
ครับแบบ
กอดดีๆอยากกอดดีๆ
อืม
ใช่
กอดคืนเหรอฮะ
กอดคืนฮะกอดคืน
ก็คือยังไงเหรอ กอดยังไง
เออกอดคืนยังไงอีกเหรอ
เออคนยังไงเออยังไงนี่
กอดยังไงเหรอ
เขาบอกมาอย่างเงี้ยให้พี่ถาม
เออเขาชงไปอีกพี่ซีอืม
กอดไปแล้วกอดคืน
แล้วพี่ซีกอดน้องคืนยังไงอะฮะ
กอดกอดยังไงอ่ะ
แหมอยากเห็นเหรอ
อยากเห็นสิไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
ไม่กันนะ
ไม่ให้ดูหรอก
ไง ทำไมอะ
ทำไมอ่ะ
อยากดูอ่ะ
ไม่มันยาก
อยากดูก่อนเฮียเหรอ
เขินเหมือนกันนะครับ
เออ
ตรงนี้นะ
เออ
เหี้ย
ชงเก่งนะโอเค
โอเคไหมโอเคนะขอบคุณค่ะลูกเจอ
ขอบคุณซีนุนิวครับขอบคุณ
วันนี้เขินๆรู้สึก
ค่ะ
ขอบคุณครับแต่กี้ใกล้เขิน
เขิน
ตื่นคนเหรอไม่เจอคนเยอะๆนาน
ฝันฝันขอหน่อย
ไม่รู้รู้สึกไม่ได้เจอ
เออไม่ได้เจอมาสักพักหนึ่ง
นานอยู่แล้วนะหนู ใช่ครับ
สงกรานต์เองไม่หรอ
ไม่เจอมาสัก
สามวัน
ไม่เจออาทิตย์เดียว
สามอาทิตย์เดียว
สี่วัน
เออ
ใช่
ไปเจอสี่
หลังสงกรานต์สามวันเมื่อวันนั้นที่
หรอ
งานสงกรานต์สามวัน
บอกเจอกันเรามาเจอสัมภาษณ์กันไง